สวัสดีค่ะ เอเป็น dealer นะคะ เมืองปันสุขไฉไลนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วันนี้ก็จะมาร่วมกิจกรรมนะคะ ว่าทำไมถึงจะต้องสั่งสินค้านะคะในเมืองไฉไลนะคะ เพราะว่าเมืองไฉไลเป็นอีกเมืองหนึ่งนะคะของเมืองปันสุขนะคะ แยกออกมาก็คือเป็นเมืองแห่งการค้าขายนะคะ สามารถสร้างรายได้นะคะให้กับเราได้โดยการสั่งซื้อสินค้าแล้วก็บอกต่อแล้วก็มีรายได้นะคะ การเข้าเมืองไฉไลก็ไม่ยากค่ะ มีแค่สี่ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยนะคะ อันดับแรกเลยคือเราสามารถสมัครฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สมัครฟรีแล้วนะคะ เราก็จะมีค่าการตลาดค่ะในการบอกต่อนะคะ เพื่อสร้างรายได้ให้กับเราอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอเราสมัครฟรีแล้วนะคะ เข้ามาอยู่ในเมืองแล้วนะคะ เราก็สามารถสั่งอะไรก็ได้ค่ะ สักหนึ่งเซต เหมือนวันนี้ค่ะ เอ๊ก็สั่งมาแล้วหนึ่งเซตนะคะ แล้วก็อันดับขั้นตอนที่สามนะคะ ก็คือเราก็สามารถแชร์ลิงก์ค่ะให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็บอกต่อสิ่งดีๆค่ะให้กับเขานะคะ ว่าสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ยังไงนะคะ สมัครฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเลยนะคะ รับส่วน ที่เป็น ค่าการตลาดเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ บอกเพื่อนเลยค่ะว่าถ้าเพื่อนถามว่าทำยังไง ก็บอกเขาได้เลยนะคะว่าเราก็คือบอกต่อนะคะ ให้เขาสมัครฟรี แล้วก็ซื้ออะไรก็ได้สักหนึ่งเซต แล้วก็ส่งลิงก์ให้เพื่อนๆนะคะ ทำเหมือนเราทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเซตที่เอสั่งมาเป็นเซตอะไรนะคะ ต้องบอกก่อนว่ากล่องนี้เป็นกล่องที่สองนะ เพราะว่ากล่องแรกสั่งไปแล้วเป็นกล่องสุ่มนะคะ ก็จะได้เซตแรกก็จะได้เป็นแก้วกาแฟมาด้วยนะคะ แล้วก็จะได้กล่องสุ่มก็จะมี แอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งกลิ่นหอมมากเลยนะคะ อืม กลิ่นหอมมากๆเลย แล้วก็กล่องนี้เป็นกล่องที่สอง ทำไมต้องสั่งกล่องที่สอง เพราะว่าเอ๊ะชอบรสชาติของโกโก้นะคะ เพราะว่าโกโก้ทานแล้วก็รู้สึกว่าช่วยในเรื่องของการ ลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ให้เข้ามาสมัครนะคะ ในเมืองไฉไลนะคะ กันเยอะๆค่ะ อย่างน้อยก็เราก็ได้สมัครฟรีนะคะ เป็นตัวแทนนะคะของบริษัทนะคะ อย่างน้อยเราก็จะมีรายได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะคะ โอเค นี่ค่ะ เป็นของที่เราได้มาสั่งซื้อเป็นเซตสองแล้วค่ะเรียบร้อยนะคะ ได้ของสินค้าครบเลยเนาะ ยังไงก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ให้มาสมัครเข้าเมืองไฉไลกันเยอะๆนะคะ มาเป็น พลเมืองนะคะ ปันสุขพลเมืองไฉไลด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย